โอ้ยอากาศร้อนพัดลมพัดลม พัดลม เฮ้ย ค่อยยังชั่ว ฮะ มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น นี่ไงล่ะ ผ้าถุงของคนตาย อืมงานนี้ ต้องไปบอกท่านออกยาโหราธิบดีให้มาทำมนต์กฤษณกาลีใส่ผู้ที่ฆาตกรรมเขาคนนี้ อืมต้องไปฟ้องล่ะ แม่หญิงการะเกดสมัยนี้ แม่หญิงการะเกดสมัยก่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆจากคลิปก่อนนะคะที่เราได้ทำเจ้าหญิงดิสนีย์สมัยก่อนกับเจ้าหญิงดิสนีย์สมัยนี้วันนี้นะคะบัวก็จะลองทำแบบไทยๆกันบ้างนะคะนั่นก็คือการะเกดสมัยก่อนกับการะเกดสมัยนี้ค่ะมาดูกันนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันก่อนนะคะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
การะเกดสมัยนี้
เราใยบัวการะเกดปัจจุบันแต่ เราอยากรู้ว่าถ้าสมมุติย้อนเวลาไปในสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นยังไงเพื่อนๆอยากรู้กันบ้างไหมโอเคงั้น เดี๋ยวเราย้อนเวลากันไปเลยแต่เดี๋ยวก่อนนี่มันคลิปการะเกดสมัยก่อนกับสมัยนี้นี่ เราคงจะต้องแบ่งภาคเป็นสองคนเพื่อจะให้อีกคนนึงอะค่ะย้อนกลับไปในอดีตโอเคตามนี้นะฮะ นี่ไง ใยบัวในปัจจุบันอ่ะงั้นตอนนี้แบ่งภาคเป็นสองคนแล้วนะงั้น เดี๋ยวเราย้อนเวลากลับไปนะโอเคไหมดีมากงั้น บ๊ายบาย
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
สวัสดีอเจ้า เราการะเกดสมัยก่อนเราพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วติดตามชมคลิปได้เลย
การะเกดสมัยนี้
นี่บ้านเราการะเกดสมัยนี้
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
นี่บ้านการะเกดสมัยก่อน นี่มีวัวด้วยนะ
การะเกดสมัยนี้
โอ้ยอยากกินกุ้งเผาอ่ะ อ่ะไปซื้อกุ้งมาเผาดีกว่า นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะกุ้ง
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
โอ้ยเดินมาตั้งนานแล้ว หิวก็หิวเอ๊ะ คลอง คลองมีกุ้ง เกิดไอเดียละทำกุ้งเผากะละเกดดีกว่า จับกุ้งจับกุ้งก่อนอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย ลงยากจังเลย ท่าน้ำอยู่ไหนเนี่ยลองหาดูก่อน ท่าน้ำอยู่ไหนเนี่ย ฮะอยู่นี่เอง เฮ้ย โอ้ย ลงยากใช่ไหมเลย จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่ว่าคนสมัยก่อนน่ะเขาหากุ้งแบบ งมไปก็เจอกุ้งเลย นี่ไง นี่ได้แล้วกุ้ง ไปทำกุ้งเผากินดีกว่า
การะเกดสมัยนี้
เฮ้ยกุ้งเผาก็กินแล้วแต่ครั้งเนี้ยอยากกินปลาเผาบ้างแต่ ไม่ต้องก่อไฟให้เสียเวลา อืม เสร็จแล้ว
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
หลังจากที่เราจับกุ้งมาแล้วนะเราก็จะมาก่อไฟกัน อืม เฮ้ยใกล้ติดแล้ว
การะเกดสมัยนี้
นี่อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานเหรอคะ ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากไม่ต้องมานั่งปีนไม่ต้องมานั่งสอยเนี่ยง่ายๆเลยไปซื้อที่เซเว่นไง พี่เบลล่านะก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่เหมือนกัน
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
โอ้ยเตาก็พังกุ้งเผาก็ไม่ได้กิน ชีวิตเฮ้ย มะม่วง เฮ้ย เอาไปทำเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานดีกว่า
การะเกดสมัยนี้
โห ปลาเผาเสร็จแล้วทานข้าวก่อนนะ กินด้วยช้อนนี่แหละง่ายดี
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
โอ้ย ต้องกินข้าวแล้วแต่ต้องใช้มือเหรอเนี่ย เฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยไม่ชอบจริงๆต้องล้างมือก่อนใช่ไหม เออ อืม
การะเกดสมัยนี้
กินอาหารเสร็จก็ต้องแปรงฟัน วัฒนกรรมใหม่แปรงขนนุ่ม
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
นี่คือการแปรงฟันแบบแม่การะเกดนะเนี่ย เอ้ย อี ยุ่งยากจังเลยเนาะสู้แปรงสีฟันแบบสมัยปัจจุบันก็ไม่ได้
การะเกดสมัยนี้
โอ้ย ปวดท้องอ่ะ ไม่น่ากินส้มตำปูปลาร้าเลย โอ้ย เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
โอ้ย โอ้ย อย่าบอกนะว่า ปวดท้องสงสัยเป็นเพราะว่ามะม่วงน้ำปลาหวานแน่ๆเลยห้องน้ำห้องน้ำอะเดเฮ้ยลืมไป เราเป็นการะเกดสมัยก่อนนี่อย่าบอกนะว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า เสร็จแล้ว
การะเกดสมัยนี้
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอไปซื้อกะทิก่อนโอเคไหมคะกะทิไม่ใช่เรื่องยาก ไปซื้อที่เซเว่นสิง่ายๆ
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
ก่อนอื่นต้องสอยมะพร้าวก่อน อืมโอ้ย ได้แล้ว อืม ข้าวเหนียวมูนก็สุกแล้ว อืม กะทิ ที่ฉันพยายามทำก็เสร็จแล้ว
การะเกดสมัยนี้
โอ้ อะไรเนี่ยมันคนชกท้องเลยปวดท้อง เฮ้ยเดี๋ยวต้องเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวหาย เฮ้ยปวดท้องอ่ะ โอ้ยเป็นไรเนี่ย สงสัย ประจำเดือนมาแน่ๆเลย วันนั้นของฤดูหืม อย่างนี้ต้องไปหาผ้าอนามัยก่อน อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ไงล่ะ โซฟี ถนอมผิว อ่อนโยนแม้ผิวบอบบาง super slim ศูนย์จุดหนึ่ง สัมผัสนุ่มที่สุดสลายเขาไม่ได้ไปโฆษณาแล้วนะคะและเขาไม่ได้จ่ายให้เราพูดนะคะแต่เราพูดเอง
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
โอ๊ยปวดท้อง เรามีฤดูอ่ะต้องเตรียมผ้าขี่ม้าก่อน นี่ไง กากมะพร้าว ก็เอามาทุบ และก็วางบนผ้าสิ้นแบบนี้
การะเกดสมัยนี้
นี่ การะเกดสมัยนี้นะก็จดด้วยสมุด จะไปยากอะไร
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
การะเกดสมัยก่อนก็ต้องเรียนหนังสือแต่ ดูสิ ต้องมาจดในกระดานชนวนเนี่ยนะ เฮ้ย จดยากใช่ไหม
การะเกดสมัยนี้
โอ้ยอากาศร้อนพัดลมพัดลม พัดลม เฮ้ย ค่อยยังชั่ว
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
ร้อนจังเลยอ่ะ โอ้ยร้อน โอ้ย
การะเกดสมัยนี้
เฮ้ย บ้านนี้มัน บ้านที่เกิดการฆาตกรรมนี่นา บ้านนี้ยังหาสาเหตุไม่ได้เลย อืมอย่างนี้ไม่ต้องโทรไปหาตำรวจ
แม่หญิงการะเกดสมัยก่อน
ฮะ มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น นี่ไงล่ะ ผ้าถุงของคนตาย อืมงานนี้ ต้องไปบอกท่านออกยาโหราธิบดีให้มาทำมนต์กฤษณกาลีใส่ผู้ที่ฆาตกรรมเขาคนนี้ อืมต้องไปฟ้องล่ะ แม่หญิงการะเกดสมัยนี้ แม่หญิงการะเกดสมัยก่อนเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคะถ้าอยากให้ทำตัวละครไหนนะคะก็คอมเมนต์มาเลยค่ะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะและก็ไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย